ที่ 1 ซึ่งมีคะแนนเต็ม 50 คะแนนนะคะ ถ้าลูกของท่านได้ 40 คะแนนขึ้นไปถือว่าดีมากนะคะ ดีมาก แล้วก็ยอดเยี่ยม ถ้าได้คะแนนใน 35 ถึง 39 ถือว่าดี ก็ยังดีอยู่นะคะ ในคะแนน 70% กับ 80% และถ้าได้คะแนน 30 ถึง 34 ถือว่าพอใช้ เริ่มพอใช้นะคะ และสุดท้ายในระดับที่ผ่านก็คือ 25 ถึง 29 ขอโทษนะคะ 25 ถึง 29 นะคะ ถือว่าผ่าน แต่ถ้าต่ำกว่า 25 ผู้ปกครองต้องช่วยเรานะคะ ช่วยเราพัฒนาลูก เพราะว่าลูกของท่านอยู่ระดับที่ไม่ผ่านนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือไม่ผ่าน ขอความกรุณาผู้ปกครองช่วยเอาใจใส่ดูแล ผู้ปกครองต้องรู้ว่าลูกของท่านน่ะเก่งอ่อนหรือเรียนช้านะคะ มันจะมี 3 หลักวิชาคือเก่ง ปานกลาง และเรียนช้า
ท่านผู้อำนวยการแล้ว พี่น้องผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอกระชับเวลาครับเนื่องจากเลยเวลามาเยอะแล้วครับผมจดย่อสคริปต์มาให้น้อยที่สุดนะครับขออนุญาตชี้แจงใน2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยผมขออนุญาตชี้แจงเรื่องงานชุมชนสัมพันธ์ก่อนนะครับเมื่อวานผมได้ ท่านผู้อำนวยการพาคณะครูไปร่วมงาน นะครับข้างๆโรงเรียนเราถ้าผู้ปกครองอยากให้โรงเรียนเรานะครับ บริการเสิร์ฟน้ำบริการลูกเสือจิตอาสาอะไรประมาณนี้สามารถแจ้งได้เลยนะครับโรงเรียนเราพร้อมที่จะเอาลูกเสือไปบริการเสิร์ฟหรือบำเพ็ญประโยชน์นะครับเช่นมีการเก็บขยะหรือช่วยเหลือชุมชนสามารถแจ้งมาได้ที่คุณครูทุกท่านเลยนะครับ หรือว่าจะมีงานเช่นงานบวชงานแต่งที่ต้องการให้โรงเรียนเราช่วยนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับโรงเรียนเราพร้อมที่จะเอาลูกเสือจิตอาสาไปช่วยท่านเสิร์ฟน้ำ นะครับ ก็ยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับหรือว่า เกิดมีเหตุขาวดำนะครับก็สามารถแจ้งเราทางโรงเรียนได้นะครับโรงเรียนเราจะเอาลูกเสือไปช่วยเสิร์ฟน้ำหรือไปร่วมงานอย่างนี้ครับเราไปหมดนะครับ ไม่ ขอฝากไว้ด้วยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับมีเรื่องอะไรติดต่อเราได้เลยนะครับเพราะเราอยู่กันแบบครอบครัว ท่านก็คือพ่อแม่ของผู้ปกครองก็เปรียบเสมือนญาติของเราครับเราต้องดูแลกันครับดูแลซึ่งกันและกันหากมีปัญหาอะไรติดต่อได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้คือเรื่องงานชุมชนสัมพันธ์เรื่องแรกที่ขอแจ้งให้ผู้ปกครองทราบอีกเรื่องนึงครับเรื่องอาคารสถานที่นะครับ อาคารสถานที่นี้ก็ขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับเรื่องแรกเลยครับโรงเรียนเรา ได้ห้องน้ำ ได้เงินมา 150,000 บาทนะครับปรับปรุงห้องน้ำใหม่ครับโดยห้องน้ำที่จะอยู่ด้านหลังตรงนู้นเลยครับ เราเปลี่ยนกำแพงใหม่ครับกำแพงที่เป็นกำแพงไม้ผุๆเราก่ออิฐครับก่อกำแพงเปลี่ยนอ่างเปลี่ยนที่ล้างมือเปลี่ยนชักโครกแบบนั่งยอง นะครับเป็นนั่งราบมีสายชำระให้ด้วยนะครับเราทำ9ห้องเลยครับ9ห้องใหม่ นะครับแต่ห้องหนึ่งจะเป็นห้องที่สามารถใช้อาบน้ำได้เพื่อรองรับลูกเสือในอนาคตที่เราจะจัดที่นี่ นะครับ โดยท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับ ก็ให้ความสำคัญในกับห้องน้ำมากนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ท่านก็เลยแบ่งห้องน้ำชายหญิงออก ให้แยกจากกันเนื่องจากลูกหลานเราเริ่มโตแล้วนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงเช่นเดิมครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายเช่นเดิมครับ เราจะแยกจากกัน ถามว่าห้องน้ำข้างหลัง ที่ทำใหม่ให้ใช้หรือยังเรายังไม่ให้ใช้ครับ เพราะถ้าท่านมองไปจะเห็นว่าห้องน้ำข้างหลังอยู่ลับตามาก เรายังปิดไว้ก่อนยังไม่ให้ใช้ เดี๋ยวถ้า มัน มีเหตุการณ์อะไรเราจะรับไม่ไหวเราเลยปิดก่อนครับ ถ้ามันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการกั้นปุ๊บ เราจะเปิดให้ใช้เป็นห้องน้ำที่สวยมากครับ สวยจริง ๆ แล้วก็ทันสมัยนะครับ ตามนโยบายที่รัฐมนตรีให้มาครับ ท่านผู้อำนวยการก็ตอบสนองเต็มที่ครับ มีอะไรทำมีอะไรทำใหม่ทำซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่เพื่อให้ลูกหลานเราอยู่ดีครับ ต่อไปครับอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องท่อระบายน้ำครับท่านครับโรงอาหารเราครับ เรามีโรงอาหารแต่เราไม่มีทางน้ำเวลาเราล้างจานครับ น้ำไม่ออกไปไหนครับ น้ำอยู่ในโรงเรียนเลยนะครับ ทีนี้ครับเราพบปัญหาว่า เอ๊ะน้ำไม่ไปไหนแล้ว น้ำมันเกิดอยู่ที่บ่อพักสามบ่อเกิดแมลงวัน เกิดหมักหมมจะทำยังไงดีท่านผู้อำนวยการก็เลยให้แนวทางครับ โดยการระวังท่อครับ เพื่อออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกไปจบไปประจบกันครับ พอเราทำประจบกันปั๊บ ถนนเส้นนี้ครับ ถนนของเทศบาล ชาวบ้าน เขียนข้อความมาร้องเรียนว่าทางน้ำไหลนะ โรงเรียนมีทางแก้ไหมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เราโดนร้องเรียนมาตอนปิดเทอมทีนี้ครับท่านผู้อำนวยการก็เลยปรึกษาไปท่านประธานครับท่านประธานเนี่ยต้องขอขอบพระคุณท่านประธานมากครับท่านประธานเยือนนะครับ นำเรื่องไปแจ้งกับท่านนายกเทศบาลเมืองหนองปรือว่าทำยังไงดี นะครับ ตรงนี้มันเป็นถนนเทศบาล ท่านผอเอาช่างมาดูครับ ช่างก็บอกทำไม่ได้เพราะเป็นถนนของเทศบาล ต้องให้เทศบาลเป็นคนทำนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ชี้แจงกับท่านนายก ท่านนายกก็รับปากว่าเดี๋ยวจะทำถนนตรงนี้ให้ใหม่ เพื่อรองรับ ท่อน้ำทิ้งของโรงเรียนนะครับ ให้มันถูกสุขลักษณะนะครับนี่คือเรื่องที่สองที่เราทำไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือที่ครูป๋อพูดไปแล้วครับ โรงเรือนชุมชนครับ เราทำไปตอนเทอมหนึ่งอยู่ด้านหลังหน้าห้องน้ำใหม่เราเลยครับ ทำอย่างดีเลยครับทุกท่านครับทำยังไงทำเหมือนข้างในครับ ข้างในจะมีโรงผักใช่ไหมครับออร์แกนิกของเราก็มีเหมือนกันครับด้านในครับเป็นระบบน้ำวนน้ำไหลมีตู้เก็บเห็ดนะครับ เมื่อวานเพิ่งลงเห็ดมา1,000ก้อนครับ เชื้อเห็ดครับตอนนี้อยู่เราพักไว้อยู่ นะครับ ถ้า ท่านสนใจก็สามารถซื้อได้เลยครับ ผักออร์แกนิกต่างๆ ผักสลัดเรามีจำหน่ายนะคุณครูเองก็ได้กินกินจนอ้วนนะครับต้อง